คำเตือน คลิปนี้จัดทำสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ โดยต้องการที่จะเปิดคลิปนี้ ไประหว่างการทำงาน หรือว่าทำธุระส่วนตัวนะครับ โดยแต่ละคลิปจะแบ่งเป็นแต่ละบทย่อยๆ เป็นการสรุปรวมแต่ละบท หากต้องการอ่านรายละเอียดที่มีความละเอียดมากกว่านี้ อาจจะต้องเปิดอ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งนะครับ หน่วยที่ สิบเอ็ด วรรณกรรมไทย ตอนที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ข้อพินิจเบื้องต้นเกี่ยวกับวรรณกรรม สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของวรรณกรรมและวรรณศิลป์ วรรณกรรมเป็นคำที่แปลมาจากคำว่า literature มีความหมายสองประการคือ ความหมายทางกว้างหมายถึงงานเขียนทุกประเภท ความหมายทางแคบหมายถึงหนังสือที่แต่งดี มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ มีความหมายเช่นเดียวกับวรรณคดี วรรณศิลป์หมายถึงศิลปะในการประพันธ์วรรณกรรมที่เกิดอารมณ์สะเทือนใจของผู้ประพันธ์ ซึ่งถ่ายทอดความคิดความรู้สึก ภาพที่เห็นและจินตนาการสู่ผู้อ่าน ด้วยภาษาอันไพเราะงดงาม เหมาะแก่สารที่นำเสนอ วรรณกรรมไทยเป็นงานศิลปะที่ใช้ภาษาบันทึกประสบการณ์ชีวิต วิถีชีวิต ค่านิยม ความเชื่อ ขนบประเพณี อันเป็นลักษณะประจำชาติ รวมถึงความรู้สึกนึกคิดของคนไทย ที่สืบทอดกันต่อๆมา ชนชาติใดที่วรรณกรรมเป็นของตนเอง ย่อมแสดงว่าชนชาตินั้นเป็นชาติที่เจริญแล้ว เพราะรู้จักใช้ภาษาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ปัจจัยที่ส่งผลต่อวรรณกรรม ปัจจัยแรก เหตุการณ์บ้านเมือง วรรณกรรมจะเจริญหรือเสื่อม ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นสำคัญ ถ้าบ้านเมืองสงบสุขก็มีวรรณกรรมเกิดขึ้นมาก หากเกิดศึกสงคราม ผู้ประพันธ์ไม่มีเวลาสร้างสรรค์วรรณกรรม และภาวะสงคราม มีส่วนทำลายล้างวรรณกรรมด้วย ปัจจัยที่สอง ภาวะผู้นำ สมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทรงมีพระราชอำนาจเด็ดขาด ทรงส่งเสริมวรรณกรรมและสนับสนุนผู้ประพันธ์ วรรณกรรมก็จะเจริญ และพระมหากษัตริย์ที่ทรงเชี่ยวชาญการประพันธ์ ก็จะทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรม ทำให้วรรณกรรมเจริญโดดเด่นเป็นพิเศษ ปัจจัยที่สาม อุปกรณ์การผลิตวรรณกรรม ในสมัยก่อนประเทศไทยขาดอุปกรณ์การผลิตวรรณกรรมในยุคแรกๆ จึงจารึกลงบนแผ่นหิน ต่อมาจึงลงบันทึกในใบลานบ้าง ก่อนสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ยังไม่มีการพิมพ์ ต้องใช้การเขียนคัดลอกด้วยมือ เป็นเหตุให้วรรณกรรมมีปริมาณจำกัด เผยแพร่ได้น้อย ต่อมาเมื่อมีการพิมพ์เกิดขึ้น วรรณกรรมก็แพร่หลายขึ้น การศึกษาของทวยราษฎร์ สมัยก่อน การศึกษาจำกัดอยู่กลุ่มคนชั้นสูง ผู้ได้รับการศึกษาเป็นผู้อยู่ในราชสกุล ขุนนาง ข้าราชการ และพระภิกษุ คนสามัญจะมีโอกาสเรียนรู้ภาษาหนังสือจากพระตามวัด สตรีในครอบครัวคนสามัญจึงไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ในสมัยดังกล่าว ผู้สร้างและผู้เสพวรรณกรรมจึงจำกัดอยู่ในวงแคบ ต่อมาการศึกษาเริ่มแพร่หลายสู่ทวยราษฎร์ ซึ่งค่อยๆเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า มาสำเร็จได้มีการเรียนหนังสือทั่วประเทศในรัชกาลที่เจ็ด ทำให้ผู้สร้างวรรณกรรมและผู้อ่านเพิ่มจำนวนมากขึ้น วรรณกรรมจึงแพร่หลาย อิทธิพลต่างประเทศ อิทธิพลจากต่างประเทศที่เข้ามาสู่วรรณกรรมไทยในระยะแรก เป็นอิทธิพลจากอินเดีย วรรณคดีพุทธศาสนา และภาษาบาลีสันสกฤต ทำให้เกิดคำใหม่ที่ได้จากการยืมคำในสองภาษานั้น ในสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มได้รับอิทธิพลทางตะวันตก ทำให้เกิดวรรณกรรมรูปแบบใหม่ ประเภทนวนิยาย เรื่องสั้น บทละครพูด รวมถึงวรรณกรรมสื่อมวลชน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสาม ประเภทของวรรณกรรม วรรณกรรมที่บันทึกไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร ทั้งวรรณกรรมคดีมรดก และวรรณกรรมปัจจุบัน แบ่งเป็นประเภทดังนี้ แบ่งเป็นประเภทตามลักษณะการประพันธ์ แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ เป็นร้อยกรองและร้อยแก้ว แบ่งตามลักษณะคำประพันธ์ต่างๆ คือร่าย กาพย์ กลอน โคลง และฉันท์ ร้อยแก้ว ในวรรณกรรมปัจจุบันแบ่งเป็นบันเทิงคดีและสารคดี ตามลักษณะเนื้อหาของคำประพันธ์แบ่งได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง วรรณกรรมที่มีเนื้อหาในแนวจรรโลงสังคม จำแนกย่อยได้ดังนี้ วรรณกรรมศาสนาและคำสอนทางด้านศาสนา เป็นวรรณกรรมที่มีเนื้อหาจากพุทธศาสนา มีทั้งเรื่องหลักธรรมคำสอน พุทธประวัติ ด้านคำสอนมีทั้งสุภาษิต คำสอนทั่วไป และคำสอนกลุ่มคนเฉพาะเจาะจง วรรณกรรมเกี่ยวกับประเพณีและพิธีกรรม หมายถึง วรรณกรรมประเภทที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบพิธี และวรรณกรรมที่อธิบายประเพณีพิธีกรรมต่างๆ เช่น ลิลิตโองการแช่งน้ำ พระราชพิธี สิบสอง เดือน วรรณกรรมเชิงประวัติหมายถึง วรรณกรรมที่บันทึกเหตุการณ์บ้านเมืองในอดีต รวมถึงวรรณกรรมสดุดีวีรบุรุษ วรรณกรรมยอพระเกียรติ ข้อ สอง วรรณกรรมที่มีเนื้อหาจรรโลงใจ หมายถึง วรรณกรรมที่มุ่งให้ความบันเทิง เป็นเรื่องสำคัญ เนื้อเรื่องสนุก จำแยกย่อยตามลักษณะของเนื้อหาได้ดังนี้ วรรณกรรมนิทานร้อยกอง เป็นวรรณกรรมที่เนื้อหาเป็นเรื่องนิทานหรือนิยาย หรือเรื่องเล่ากันมาแต่เดิม หรือผูกเรื่องขึ้นมาใหม่ ประพันธ์ด้วยร้อยกอง วรรณกรรมบทละคร เป็นวรรณกรรมที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อแสดงละครลำในแบบต่างๆ เนื้อเรื่องประเภทนิยาย นิทาน เช่นเดียวกับนิทานในร้อยกอง เช่น บทละครใน ละครนอก ละครดึกดำบรรพ์ วรรณกรรมนิราศ เป็นวรรณกรรมบันทึกการเดินทาง กวีมุ่งแสดงอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องจากบุคคลอื่นเป็นที่รัก รวมถึงวรรณกรรมที่มีแนวเขียนแบบนิราศโดยกวีมิได้เดินทาง ข้อ สาม วรรณกรรมปัจจุบัน หมายถึง วรรณกรรมแนวใหม่ที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก แยกย่อยได้เป็นประเภทบันเทิงคดี สารคดี และบทละครสมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา บันเทิงคดีหมายถึง เรื่องที่แต่งขึ้นไม่ใช่เรื่องจริง แต่อาจนำเข้าเรื่องจริงมาแต่งได้ เรื่องบันเทิงคดี มุ่งสร้างความเพลิดเพลินใจแก่ผู้อ่าน แต่อาจมีแง่คิดมีเรื่องของชีวิตให้ศึกษาได้ บันเทิงคดีสมัยใหม่คือ เรื่องสั้นและนวนิยาย เป็นเรื่องเล่าสมมุติทำนองเดียวกับนิยาย นิทานสมัยก่อน แต่มีความสมจริงมากขึ้น นวนิยายมีองค์ประกอบสำคัญคือ มีแนวคิด โครงเรื่อง ตัวละคร ฉากบทสนทนา บรรยากาศ น้ำเสียง เรื่องสั้นมีองค์ประกอบคล้ายกัน แต่จะมีแนวคิดเพียงอย่างเดียว อาจไม่มีโครงเรื่องหรือบทสนทนาก็ได้ มีตัวละครไม่มาก การบรรยายเรื่องใช้ภาษาสั้น กระชับ ในยุคแรกๆ คนไม่ค่อยเข้าใจและคิดว่านำเรื่องจริงมาเขียน ในสมัยรัชกาลที่ห้า เรื่องสั้นยังไม่สมบูรณ์แบบนัก เรื่องสั้นในสมัยรัชกาลที่หก มีความสมจริงมากขึ้น และมีลักษณะเป็นไทยมากขึ้น เรื่องสั้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป็นวรรณกรรมที่ผู้อ่านสนใจและไม่ต้องใช้เวลาอ่านมาก เรื่องสั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง มีนักเขียนเรื่องสั้นเกิดขึ้นมากในปัจจุบัน ลักษณะของเรื่องสั้นก็มีความหลากหลายมากขึ้น แนวคิดในเรื่องสั้นมีตั้งแต่เรื่องรักๆธรรมดา แนวคิดทางการเมือง ทางมนุษยธรรม มีการประกวดเรื่องสั้น ทำให้คนสนใจเขียนสนใจอ่านมากขึ้น นวนิยาย เริ่มแรกมีการแปลเรื่องของต่างประเทศ เรื่องที่รู้จักกันดีคือเรื่องของความพยายาม ที่แม่วันแปลจากเรื่องของนักประพันธ์สตรีชาวอังกฤษ แม่วันเป็นนามแฝงของพระยาสุรินทรราช นกยูงวิเศษกุล ต่อมามีการแปลเรื่องอื่นอีกมากมาย นวนิยายมีการพัฒนาขึ้นโดยลำดับ ถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน รวมทั้งความคิดความเชื่อต่างๆ ในยุคของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ก็จะมีนวนิยายที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างรุนแรง บางยุคที่มีผู้นำเผด็จการ นักเขียนไม่สามารถเขียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองได้ ก็มักจะหันไปเขียนนิยายเรื่องเบาๆที่ไร้ปัญหา นอกจากเรื่องสั้นและนวนิยาย ยังมีกวีนิพนธ์สมัยใหม่ ซึ่งมีทั้งบทกวีที่แสดงอารมณ์และแสดงความคิด กวีนิพนธ์สมัยใหม่ จะนิยมเขียนกันเป็นบทเป็นตอนสั้นๆ ไม่เขียนเรื่องยาวอย่างสมัยก่อน สภาพบ้านเมืองในปัจจุบันทำให้นักเขียนมีเสรีภาพมากขึ้น ประกอบกับมีการให้รางวัลวรรณกรรม ทำให้ผู้สนใจการเขียนและการอ่านวรรณกรรมปัจจุบันมากยิ่งขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ วรรณกรรมประเภทสารคดี เป็นวรรณกรรมประเภทเรื่องจริงไม่ใช่สมมุติแบบบันเทิงคดี วรรณกรรมไทย ประเภทสารคดีมีมานานแล้ว แต่มีไม่มาก แบ่งตามประเภทเนื้อหาได้ดังนี้ สารคดีท่องเที่ยว ผู้ประพันธ์จะเล่าประสบการณ์ที่พบเมื่อไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่ง ผู้แต่งที่ดีจะเล่าประสบการณ์ และค้นคว้าเพิ่มเติมเรียบเรียงให้น่าอ่าน สารคดีท่องเที่ยวจึงให้ความรู้และความบันเทิงแก่ผู้อ่าน สารคดีชีวประวัติ เป็นเรื่องของประวัติบุคคล ถ้าเจ้าของประวัติเขียนเองเรียกว่าอัตชีวประวัติ เรื่องประวัติบุคคลเป็นเรื่องน่าสนใจ ผู้อ่านได้เห็นการดำเนินชีวิต ความสำเร็จความล้มเหลว ปณิธานในการดำเนินชีวิต การอ่านชีวประวัติจะทำให้ผู้อ่านรู้จักไตร่ตรอง เข้าใจชีวิตดีขึ้น สารคดีประเภทให้ความรู้ สารคดีประเภทนี้มีเป็นจำนวนมากหลากหลายประเภท หลากสาระความรู้ การอ่านสารคดีทำให้เกิดความรอบรู้ ไม่ว่าจะอ่านประเภทใด วรรณกรรมประเภทสื่อมวลชนได้แก่ หนังสือพิมพ์ต่างๆ ทั้งรายวันรายสัปดาห์ รวมถึงนิตยสารซึ่งออกมาตามเวลา มีทั้งรายสัปดาห์ รายปักษ์ รายเดือน และวารสารของหน่วยงานต่างๆ วรรณกรรมประเภทสื่อมวลชนเริ่มมีตั้งแต่ในรัชกาลที่สาม เป็นหนังสือพิมพ์รายปักษ์ที่ชาวต่างประเทศจัดทำขึ้น ในสมัยรัชกาลที่สี่ก็มีหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ รายปีเพิ่มขึ้น ที่น่าสนใจก็คือมีหนังสือของทางราชการชื่อราชกิจจานุเบกษา มาจนถึงปัจจุบัน วรรณกรรมสื่อมวลชน พัฒนาขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันมีหนังสือพิมพ์เป็นจำนวนมาก รวมทั้งหนังสือพิมพ์เฉพาะเรื่องเฉพาะกิจ เช่น หนังสือกีฬาประเภทต่างๆ เรื่องสุขภาพ อนามัย การครัว ความรู้ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ปัจจุบันวรรณกรรมสื่อมวลชนมีจำนวนมากมายหลากหลาย จนไม่สามารถอ่านได้หมด ผู้อ่านจึงต้องเลือกอ่านเพื่อให้ได้ความรู้ความคิดที่ถูกต้องและมีคุณค่า จบบทที่ สิบเอ็ด วรรณกรรมไทย